สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ และวันนี้อยู่กับคุณครูขวัญเช่นเดิมนะคะ ห้องเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ครูขวัญจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการพูดอวยพรกันนะคะ เด็กๆคงได้มีโอกาสได้พูดอวยพรผ่านทางไลน์ทาง Facebook กันไปแล้วนะคะ แล้ววันนี้ครูขวัญจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องการพูดอวยพรในโอกาสต่างๆกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. ใช้ภาษาไทยเพื่อสื่อสารตามโอกาสทางสังคมได้ถูกต้อง 2. ใช้ภาษาไทยเพื่อสื่อสารได้ถูกต้องเหมาะสมกับบุคคล กาลเทศะ โอกาส และสถานการณ์ 3. ผู้สื่อสารได้เหมาะสมตามโอกาสทางสังคมนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ ได้ทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ต่อไปครูขวัญจะพาเด็กๆไปดูความหมายของคำอวยพรกันนะคะ ว่าคืออะไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ความหมายคำอวยพร คำอวยพรหมายถึงข้อความแสดงความยินดี หรือความปรารถนาดีต่อผู้อื่นในโอกาสต่างๆ เช่น วันขึ้นปีใหม่ วันคล้ายวันเกิด วันแห่งความรัก วันสำเร็จการศึกษา วันขึ้นบ้านใหม่ เป็นต้นนะคะเด็กๆ เด็กๆ ได้ทราบถึงความหมายของคำอวยพรกันไปแล้วนะคะ ต่อไปครูขวัญจะพาเด็กๆมาฝึกสมองประลองปัญญากันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหากันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ ในช่วงฝึกสมองประลองปัญญานะคะ เด็กๆสังเกตภาพด้วยนะคะ ว่าภาพนี้คืออะไร พร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่วงฝึกสมองประลองปัญญาข้อที่1นะคะ จากภาพตรงกับประโยคในข้อใด ค่ะเด็กๆ คุณครูขวัญมีตัวเลือกมาให้นะคะ ก พวกเด็กๆอวยพรวันขึ้นปีใหม่ ขอ พวกเด็กๆถือพานดอกไม้ ค่ะเด็กๆ เด็กๆเลือกข้อไหนคะ เด็กๆสังเกตรูปภาพนะคะ คุณครูขวัญจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ เด็กๆเลือกตอบข้อก ถูกต้องค่ะ พวกเด็กๆอวยพรวันขึ้นปีใหม่นั่นเองค่ะ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่2ค่ะ จากภาพตรงกับข้อความในข้อใด ค่ะเด็กๆ คุณครูขวัญมีตัวเลือกมาให้เช่นเดิมค่ะ ก คุณครูไปไหนมา ขอ สวัสดีครับคุณครู ค่ะเด็กๆ เด็กๆ จะเลือกตอบข้อไหนดีคะ คุณครูขวัญจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ ตอบข้อ ขอ ถูกต้องค่ะ จากภาพนะคะ สวัสดีครับคุณครู หรือถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็ใช้คำว่า สวัสดีค่ะคุณครู ข้อต่อมานะคะ ข้อที่3ค่ะ จากภาพตรงกับข้อความในข้อใดนะคะ คุณครูขวัญมีตัวเลือกมาให้ค่ะ ก กรุณาพาหนูข้ามถนนหน่อยนะคะ ขอ หนูอยากเป็นตำรวจ ค่ะเด็กๆ เด็กๆสังเกตรูปภาพนะคะ แล้วตอบค่ะ คุณครูขวัญจับเวลานะคะ หมดเวลาค่ะเด็กๆ เด็กๆเลือกตอบข้อไหนดีคะ กค่ะ ถูกต้องค่ะ กรุณาพาหนูข้ามถนนหน่อยนะคะ ค่ะเด็กๆ จากภาพ ถ้าเราจะข้ามถนนเราก็ต้องพูดให้ไพเราะ เพราะเราขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะคะ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่4ค่ะ จากภาพตรงกับประโยคในข้อใด ค่ะเด็กๆ คุณครูขวัญมีตัวเลือกมาให้ค่ะ ก ติน ว่ายน้ำ ขอ ปราบ เตะบอล ค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรคะ สังเกตรูปภาพนะคะ เด็กๆ จะตอบว่าอะไรดี คุณครูขวัญจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ ตอบว่า ขอ นะคะ ปราบ เตะบอล นั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อที่ 5 นะคะ จากภาพตรงกับประโยคในข้อใด ค่ะเด็กๆ คุณครูขวัญมีตัวเลือกมาให้นะคะก ขอบพระคุณมากครับคุณตาคุณยาย ขอ ผมรับไปแล้วครับ ค่ะเด็กๆ จากภาพนี้เด็กๆ จะตอบประโยคใดดีคะ คุณครูขวัญจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ ตอบข้อกค่ะ ขอบพระคุณมากครับคุณตาคุณยาย ค่ะเด็กๆ จากภาพนะคะ คุณตาคุณยายมอบเงินให้เรา เราเป็นเด็กต้องขอบพระคุณนะคะ
ค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้ฝึกสมองประลองปัญญากันไปแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆตอบถูกกันทุกข้อเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูการพูดอวยพรในโอกาสต่างๆกันนะคะ เราไปดูลักษณะของการพูดที่ดีกันเลยค่ะ
ลักษณะของการพูดที่ดี 1. พูดตรงประเด็นหรือหัวข้อ 2. มีน้ำเสียงเป็นธรรมชาติไม่ดังหรือค่อยเกินไป มีจังหวะการเว้นระยะ การทอดเสียง และท่าทางที่เหมาะสม 3. ใช้ภาษาพูดได้เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล 4. ลำดับเหตุการณ์และแสดงความคิดเห็นได้ถูกต้อง 5. มีมารยาทในการพูด 6. พูดชัดถ้อยชัดคำได้ยินอย่างทั่วถึง 7. สังเกตปฏิกิริยาของผู้ฟัง และรู้จักปรับปรุงวิธีพูดให้ผู้ฟังสนใจอยู่ตลอดเวลา 8. ใช้ระยะเวลาในการพูดให้เหมาะสมกับเรื่องที่พูดและกลุ่มผู้ฟัง 9. นะคะ แต่งกายสุภาพเรียบร้อย เพื่อช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพของผู้พูดให้น่าเชื่อถือนะคะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆ ได้ทราบถึงลักษณะของการพูดที่ดีกันไปแล้วนะคะ เด็กๆ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้นะคะ และต่อไปครูขวัญจะพาเด็กๆ ไปดูโอกาสในการพูดกันนะคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
โอกาสในการพูด เป็นการพูดสื่อสารในชีวิตประจำวันที่เด็กๆควรฝึกฝนกันด้วยนะคะ ดังตัวอย่างที่คุณครูขวัญจะยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ โอกาสในการพูด 1. การพูดขอร้อง การพูดขอร้องควรมีคำว่า โปรด กรุณา ช่วย และไม่ควรลืมกล่าวคำว่า ขอบใจ ขอบคุณ หรือขอบพระคุณให้เหมาะสมกันด้วยนะคะเด็กๆ ดังตัวอย่างเช่น เด็กๆ จะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เมื่อจะข้ามถนน เด็กๆควรพูดว่า กรุณาพาหนูข้ามถนนหน่อยนะคะ ค่ะเด็กๆ เป็นคำพูดตามเหตุการณ์ควรใช้ให้เหมาะสมนะคะ 2. นะคะ การพูดทักทาย การพูดทักทายกล่าวขึ้นต้นด้วยคำว่า สวัสดี หากกล่าวทักทายผู้ใหญ่ควรมีคำว่า ค่ะ หรือครับต่อท้าย พร้อมทั้งยกมือไหว้ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะเด็กๆ ดังตัวอย่างนะคะ เมื่อพบคุณครูประจำชั้นที่ตลาดขณะไปซื้อของกับคุณแม่ เด็กๆควรพูดว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณครู คุณครูมาซื้ออะไรครับ หรือคุณครูมาซื้ออะไรคะ 3. นะคะ การกล่าวขอบคุณ การกล่าวขอบคุณ กล่าวเมื่อได้รับความช่วยเหลือเอื้อเฟื้อ หรือแสดงไมตรีจิตจากผู้อื่น ดังตัวอย่างเช่น เมื่อคุณตาคุณยายมอบเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษา เด็กๆควรพูดว่า ขอบพระคุณมากครับคุณตาคุณยาย ผมจะตั้งใจเรียน ขอบพระคุณมากค่ะ คุณตาคุณยาย หนูจะตั้งใจเรียนนะคะ
4 นะคะ การกล่าวขอโทษ การกล่าวขอโทษ เมื่อทำผิดพลาดจนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน หรือไม่สามารถทำตามความประสงค์ของผู้อื่นได้ ดังตัวอย่างเช่น เมื่อเด็กๆเดินชนกับนักเรียนรุ่นพี่ขณะซื้ออาหารกลางวัน เด็กๆควรพูดว่า ขอโทษครับ พี่เจ็บไหมครับ ขอโทษค่ะ พี่เจ็บไหมคะ 5 นะคะ การพูดปฏิเสธ การพูดปฏิเสธทุกคนมีสิทธิที่จะปฏิเสธการชวนไปทำสิ่งที่ตนไม่อยากทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการชวนไปทำสิ่งที่ไม่ปลอดภัย หรือไม่เหมาะสม โดยปฏิเสธอย่างนุ่มนวลแต่ชัดเจน ทั้งท่าทาง คำพูด และน้ำเสียง ดังตัวอย่างเช่น เมื่อมีคนแปลกหน้ายื่นขนมให้รับประทาน ขณะเดินทางกลับจากโรงเรียน เด็กๆควรพูดว่า หนูไม่หิวค่ะ ต้องรีบไปหาคุณพ่อคุณแม่ ขอตัวนะคะ 6 นะคะ การพูดซักถาม การพูดซักถามไม่ควรถามในเรื่องส่วนตัวของผู้อื่น หรือถามในเรื่องที่ทำให้เขาไม่สบายใจ และหากซักถามเพื่อต้องการคำตอบที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง อย่าลืมกล่าวคำขอบใจ ขอบคุณ หรือขอบพระคุณตามความเหมาะสมนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เด็กๆ ได้ทราบถึงโอกาสในการพูดไปแล้วนะคะ ครูขวัญหวังว่าเด็กๆทุกคนควรนำคำพูดต่างๆนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองนะคะ ครูขวัญเชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้นะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจปฏิบัติกันด้วยนะคะ ต่อไปครูขวัญจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องหลักการพูดสื่อสารในงานมงคลกันนะคะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ หลักการพูดสื่อสารในงานมงคล การพูดสื่อสารในงานมงคลเป็นการพูดสื่อสารที่เกี่ยวเนื่องกับโอกาสพิเศษอันดีงาม โดยมุ่งหวังให้เกิดความสุข ความเจริญรุ่งเรือง และความเป็นสิริมงคล การพูดนี้จะใช้ในโอกาสต่างๆ เช่น งานวันคล้ายวันเกิด หรืองานวันขึ้นปีใหม่เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ มาดูหลักการพูดสื่อสารในงานมงคลกันนะคะ
หลักการพูดสื่อสารในงานมงคล 1. พูดให้ถูกต้อง เหมาะสม พูดด้วยถ้อยคำหรือประโยคที่เหมาะสมกับบุคคล กาลเทศะ โอกาส สถานการณ์ และตรงตามวัตถุประสงค์ของการจัดงานมงคล 2. พูดให้ไพเราะ สุภาพ สร้างสรรค์ 3. พูดให้จริงใจ พูดด้วยความรู้สึก จริงใจ ดีใจ และ 4 นะคะ พูดให้สร้างบรรยากาศ พูดด้วยถ้อยคำหรือประโยคที่แสดงความยินดี ประทับใจ สนุกสนานนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นหลักการพูดสื่อสารในงานมงคลนะคะ
เรามาต่อกันเลยค่ะ คุณครูขวัญมีตัวอย่างการพูดอวยพรในวันคล้ายวันเกิด วันปีใหม่ และการอวยพรเพื่อนมาให้เด็กๆได้ทราบกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
การพูดอวยพรวันคล้ายวันเกิด เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของคุณป้ากิ่ง หลานขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดจงช่วยดลบันดาลให้คุณป้ากิ่ง มีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขตลอดไปนะคะ ค่ะเด็กๆ การพูดอวยพรให้ผู้ใหญ่ ควรกล่าวอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ เด็กๆก็ต้องดูด้วยว่าผู้ใหญ่นั้นนับถือศาสนาอะไรนะคะ และภาษาต้องใช้ภาษาที่สุภาพ เหมาะสมกับบุคคลและโอกาสต่างๆด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะครูขวัญจะยกตัวอย่างการพูดอวยพรวันขึ้นปีใหม่กันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้คุณตาคุณยาย มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวอยู่เป็นร่มโพร่มไทรของลูกหลานนะคะ
ค่ะเด็กๆ สุดท้ายกันแล้วนะคะ การพูดอวยพรวันคล้ายวันเกิดเพื่อนนะคะ สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดบราวนี่เพื่อนรัก ขอให้บราวนี่มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เรียนได้เกรด 4ทุกๆวิชานะจ๊ะ ค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ จากการที่เด็กๆได้เรียนเรื่องการพูดอวยพรในโอกาสต่างๆกันไปแล้ว และครูขวัญได้ยกตัวอย่างการพูดสื่อสารต่างๆ มาให้เด็กๆได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ และเด็กๆต้องมีการฝึกฝนในการพูดสื่อสารต่างๆ ให้เหมาะสมกันด้วยนะคะ
ค่ะเด็กๆ สุดท้ายกันแล้วนะคะ เด็กๆ ได้เรียนเรื่องการพูดอวยพรในโอกาสต่างๆ กันไปแล้ว ถ้าเด็กๆ ไม่เข้าใจสามารถกลับไปดูคลิปวิดีโอใหม่กันได้นะคะ หรือโหลดใบความรู้ และอ่านในหนังสือภาษาไทย พว ในหน้า 193 และ 194 กันได้นะคะ วันนี้ครูขวัญไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย